เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ Ozone นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม อะไรไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมเห็นหน้าปกมันน่าสนใจครับ ก็เลยเข้ามานะ คืออะไร หนึ่ง speed อ๋อ คือเราเดินแล้วมันจะได้หนึ่ง speed ใช่ไหม โอ้ ต้องตัดหญ้า อ๋อ เกมตัดหญ้านะครับ รู้แล้ว รู้แล้ว โอ้โห ไม่เอา ไม่เอา เกมนี้คือเกมตัดหญ้า Train speed on the bike อ่ะ the bike อันนี้เหรอ ให้ฝึกใช่ไหม โอ้ อันนี้ตัดไวขึ้นใช่ไหม โอ้ ใช่ ใช่ จริงด้วย จริงด้วย ตรงนู้นเราต้องการ 400 นะครับผม ถึงจะไปได้อะ หนึ่ง win หนึ่ง win เปิดมาหนึ่งซอง uncommon แมว ดูตรงสัตว์เลี้ยงสิ คูณ 1.4 อุ๊ย เอามาเลย ตัวแรกครับ วิ่งไวขึ้นนะ ตอนนี้เพิ่มมาทีละสองแล้วครับ ผมรอให้ถึงคูณ 4 เลยดีกว่า เพราะนี้เราก็ตัดได้แล้วนะ แต่ว่ามันจะช้านะครับ ค่อนข้างช้า ดูตรง โอ้โห ตรงนู้นละ 5,000 ใน โอ้โห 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 นิดนึง ได้แล้ว เราได้นี้นะครับ เปิดนี้ เปิดมาเลย ปึ๊บ common คูณ 2 โอเค โอ้โห โอ้โห ตัดไวมาก โอ้โห ไวมาก ไวมาก ตัดตรงนี้ได้ไวขึ้นเหมือนกันนะครับ น็อตคืออะไร น็อตคือ อ๋อ มันเอาไว้ซื้ออันนี้ อ๋อ เอาไว้ทำอันนี้นะครับ เครื่องตัดหญ้าอันใหม่อยู่ เก็ตแล้ว 64 นิดเดียว เออ unlock มันเลย หุย โอ้ ไปเลย ซื้อสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ เปิดมาหนึ่งอัน ได้ตัวอะไร ดวงไม่เคยดีเลย 3.6 เอามา Equip Bed ใส่ได้กี่ตัว 3 ตัว โอเค เคลียร์เคลียร์ยาวๆ ผมว่าผมไปเปิดสัตว์เลี้ยงดีกว่าสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย Uncommon ดวงไม่เคยดี Equip Bed มา 4.2 อุ้ย น่าจะไวขึ้นนะ นั่นไงนั่นไงไวขึ้นจริงด้วย เป็นไง เป็นไง อือหือ ไวมาก ไวมาก เฮ้ยน็อตน็อตน็อต โอเคน็อต เออ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้ช้ามาก ช้าไปไหน ได้แล้ว23ถ้วยว้าสับเดี๋ยวเก็บ ถึงให้ถึงนี้เลย32ถ้วยนะครับ โอเค เปิดได้แล้ว ชื่อมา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  เปิดกันเลย ตัว5%ตัว5% 5% คูณ6 เออ unlock มันเลย เออ ดีมาก เย้ กดอี5% อุ้ย ตัวแรก อุ้ย ตัวแรกว้า ตัวแรกเลย12 โอ้โหคราวนี้อยู่ง่ายแล้วเนี่ย กิจส่วนตัวนะครับผม นิดนึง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 โอเค สวยงาม แล้วก็ฝึกเฮ้ย legend ดีเลย อะไรวะเนี่ย10โอ้โหเอามาเลย เราก็ต้องไปฝึกใช่ไหม auto click มีด้วยเหรอ โอ้โหไม่มีครับ speed อ๋อเราโอ้ ลืมเลย มันต้องฝึกตรงนี้ โอ้กดคลิกเอ้ย ลืมรับรางวัลตรงนี้ด้วยโอ้โห อะไรตัวอะไรตัวอะไร คืออะไรตัวอะไร ถุงสีวะ โอเค ผมก็ว่าทำไมผมขุดช้าแปลกๆ คืออะไรอะ โลกต่อไป โลกต่อไปคือยังไงผมไม่เข้าใจ Farm area ต้องมีถ้วย85ถ้วย <sighs> ไปโลกต่อไปได้แล้ว Farm area auto คืออะไรอันเนี้ย คืออะไร อ๋อ auto ไม่เอาอะไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ย เดี๋ยวผมไปโลกต่อไปนะครับเป้าหมายคือไปโลก City Park เป้าหมายของเราในคลิปนี้ ที่ น็อต นิดนึงครับนิดนึง ขอดาว เอาก่อนคุณห้าก่อน คุณห้า นะครับ ตรงนี้ กดมาเลย ขอ ดวงไม่ค่อยดี โอ้ผมต้องฝ่าไปให้ถึงตรงนู้น เพื่อจะได้น็อตนะครับ เอียว เออ ล็อก yes กลับดีกว่า ปั่นจักรยานไหม เร็วขึ้น ปั่นเถอะ ไป ใช้เลย พอละ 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 ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเก็บตังค์ เอ้ย ไม่ใช่ เก็บถ้วยให้ได้ 800 ครับ เก็บถ้วยได้ 800 ไปให้ถึงจุดหมาย เออ ขอไข่หน่อย ไข่ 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 ไข่อะ ไข่อะ จากบอกไข่ คอมมอน คอมมอนเท่าไหร่ ขอ 40 โอเค อย่างนี้ก็สวยดิ โอเค 200,000 มาแล้ว 200,000 ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ว้าว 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 ใกล้แล้วครับทุกคน สอง โอ้ my god โอ้ my god ขอ legendary อุ๊ย uncommon โอเค คูณเท่าไหร่ คูณเท่าไหร่ 90 โอ้ อย่างนี้ก็สวยนะ ไป ลุยต่อ โอ้โห ขอร้องอย่าส่งได้ไหม Yes Yes เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย